ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า กินน้ำก่อน เมียฝรั่งห่าลางคนบอกว่า ฝรั่งบอกข่อยว่าข่อยเอาลูกมาอยู่นำต่างประเทศนำบ่ได้ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายอีหยังหลายๆ อย่าง ว่าซั่นว่า ฝรั่งตั๋ว <laughs> ฝรั่งตั๋วเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง ฝรั่งห่าลางคนเขาก็บ่อยากรับผิดชอบลูกเมียคนไทยเนาะค่ะ แต่ว่าเมียคนไทยนี่อยากเอาลูกมาอยู่ต่างประเทศเด้ค่ะ เพราะว่าหยัง มันสิมีผลดีกับเด็กน้อยจั่งซี้นะค่ะเนาะ เมียฝรั่งทุกคนที่มีลูกติดจั่งซี้ค่ะ ผู้ใดเขาก็อยากเอาลูกมาอยู่ต่างประเทศนำแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าไหนจะได้เรียนโรงเรียนดีๆ แล้วก็เรียนโรงเรียนฟรีเนาะค่ะ ในต่างประเทศ บ่ได้มีค่าใช้จ่ายหยัง นอกจากเขาสิซื้อค่าซื้อกินซื้ออยากแค่นั้นแหละ บ่ได้เสียค่าถอกค่าเทอมอิหยังคืออยู่ประเทศไทยแม่นบ่ค่ะ ผู้ใดเขาก็อยากเอาลูกไทยมาอยู่ต่างประเทศนำเนาะ แต่ว่า <laughs> มีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ ผู้หญิงไทยนั่นล่ะค่ะ เพิ่นถามส้มโอว่า เจ้ามีลูกบ่ ว่าซั่นว่า มี ซั่นดอก ลูกเจ้าอยู่ไทยติ ว่าซั่นว่า บ่ ลูกข่อยก็อยู่นี่ล่ะ ซั่นดอกว่า เอามาอยู่นำต่างประเทศนำสองคน ว่าจั่งซี้เนาะ เอามาแต่น้อยๆ พุ้น ตอนนี้ก็ใหญ่แน่แล้ว ใหญ่เติบแล้ว เขาบ่เชื่อเด้อค่ะว่า เจ้าคือสิเอามาได้ตั้งสองคนพุ้น ว่าซั่นว่า บัดลูกข่อยสักคนเดียว ฝรั่งแฟนข่อยเขาว่าเอามาบ่ได้เด้ ว่าซั่นว่า เขาตั๋ว <laughs> เขาตั๋วเนาะค่ะ ที่บอกว่าเอามาบ่ได้อะ เอามาได้เบิดเนาะ เพราะหยัง ฝรั่งน่ะมันบ่อยากรับผิดชอบค่าใช้จ่าย แล้วก็ค่าเดินเรื่อง เดินเอกสารที่ยุ่งยากมากมายหลายอย่างเนาะค่ะ ถ้าเขาบ่ฮักเฮาแท้ๆ น่ะ เขาบ่เดินเรื่องเอาลูกเฮามานำดอกค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฮักอยู่ฮักเมีย แต่ว่าเขาบ่อยากเอาลูกมาเป็นภาระ ต้องมารับใช้จ่าย ต้องมาจ่ายนั่นจ่ายนี่ให้อีหยังซี้ค่ะ จ่ายนั่นจ่ายนี่คือหยัง ก็คือซื้อเสื้อผงเสื้อผ้า ซื้อรองเท้า ซื้อเสื้อกันหนาว เฮ็ดวีซุมวีซ่าให้นะคะ มันบ่ได้แม่นเรื่องง่ายๆ เนาะ ที่สิเอาเด็กน้อยมาอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ แต่ว่าส้มโอเนี่ย พ้อไอ้แฟรงค์ทีแรกๆ ไอ้แฟรงค์ลาวก็ขอไปเบิ่งลูกสาวซะก่อนเด้ จั่งค่อยสิเอามา บ่แม่นว่าพ้อกันปุ๊บแล้วสิเดินเรื่องเอาลูกมาเลยเนาะค่ะ บ่แม่นเด้ พ้อกับไอ้แฟรงค์ปุ๊บ ไอ้แฟรงค์ก็ ลาวบอกว่า สันขอไปเบิ่ง ไปหยังก็ เขาเอิ้นว่าหยัง ไปเบิ่งลูกสาวเธอก่อนว่ามันสิเข้ากันได้บ่ ว่าซั่นว่า ลาวก็มาเบิ่ง 2 อาทิตย์เนาะ เด็กน้อยก็เป็นตาฮัก ลาวว่าเป็นตาฮัก นิสัยดี เข้ากับสันได้ ว่าซั่นว่า ลูกหนู ลาวก็แบบ ลูกหนูมันก็บ่ได้ย้านฝรั่งซ้ำแหม เห็นฝรั่งแฮ่งแต่ปลอเป็น <laughs> มันอยู่เป็นเนาะ ลูกหนูเนาะ มันก็เข้าปลอหาป้าป๋าเลย เห็นเขาทีแรกเอิ้นเขาป้าป๋าเลยเด้ สิบอกให้ สองสาวเนี่ยมันหัวดีเด้ มันอยู่เป็นน่ะนะ อันป้าป๋าจังซั่น ป้าป๋าจังซี่ น้องหม่อนนี่เห็นป้าป๋าทีแรกเกาะแขนเลยค่ะ เกาะแขนย่างตลาดนัดเนาะ นางแบบว่าเป็นคนน่ะ เอนเตอร์เทนน่ะนะ น้องหม่อน แต่ว่าน้องฟางนี่นางสิเป็นแบบบ่ไว้ใจคนง่ายๆ น้องฟางนี่ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณตั้งว่าบักกัน 4-5 มื้อเนาะค่ะ จั่งค่อยสิให้ไอ้แฟงจับโต หรือว่าให้ไอ้แฟงอุ้ม จับบายจั่งซี้ค่ะ น้องฟางนี่มันสิถือโตแหน่จักหน่อย แต่ว่าน้องหม่อนลงจากสนามบิน ออกจากสนามบินปั๊บมาฮับเนาะ นางก็เกาะแขนป้าป๋าย่างตลาดนัดเซ้ยเลยนาง บัดนี้ไอ้แฟงลาวก็ว่า เออ ลูกเธอน่าฮักดี สันรับได้ ว่าซั่นว่า แล้วบัดนี้ พอแต่ลาวว่า โอเค สันรับเลี้ยงลูกเธอได้ ว่าซั่นว่า สันมักเด็กน้อยน่ารักดี ซั่นว่า เข้ากับสันได้ดี ว่าซั่นลาวว่านะ บัดทีนี้ พอตั้งแต่นั้นลาวว่าโอเคจั่งซี้แล้ว ลาวก็ส่งเงินให้ส้มโอไปเรียนหนังสือเนาะค่ะ เรียนภาษาเยอรมัน B หยังก็คือมันแม่น B1 A1 เนาะค่ะ เรียนขอวีซ่าแต่งงานเนาะ ติดตามสามีนะค่ะ นั่นแหละ ไปเรียนส่ง แล้วก็ส่งเงินมาให้ส้มโอ 40,000 บาท ให้ไปสมัครคอร์สเรียนภาษาเยอรมัน A1 เนาะ ก็เรียนอยู่ 2 เดือนก็ผ่าน ก็ผ่านเด้ แต่ว่าให้แม่น่ะไปลองเบิ่งซะก่อนว่าปีหนึ่งน่ะ ไปอยู่เยอรมันน่ะมันสิอยู่ได้บ่ ว่าซั่นว่า แล้วก็เรียนผ่าน A1 แล้ว แล้วก็เดินเรื่องเอาส้มโอมาอยู่เยอรมันเนาะ ปีแรก ปีแรกนี่บ่ได้เอาลูกมานำเด้ค่ะ ปีแรกส้มโอบ่ได้เอาลูกมานำ เข้าปีที่สอง แต่ว่าไอ้แฟงมันก็ส่งเงินให้ทั้งพ่อทั้งแม่ แล้วก็ลูกสาวหนูกินทุกเดือนนะคะ ส่งทุกเดือนทุกเดือนเลย เดือนละ 20,000 ถึง 30,000 เนาะ ต่อเดือนจั่งซี้นะค่ะ ลูกสองคนกับอันพ่อแม่อยู่บ้านจั่งซี้ แล้วก็จ่ายงวดรถให้หนูพร้อมเด้ แต่กี้หนูออกรถใหม่ <laughs> ออกรถใหม่ๆ เพิ่นมาพ้อไอ้แฟงพอดี พอดีไอ้แฟงรับจ่ายต่อจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็มีภาระหลายเด้ ภาระหลายทั้งบ้านหนู บ่แม่นภาระทั้งนี้เด้ หลายเนาะ แล้วก็เทิงจ่าย เอาเมียมาอยู่ต่างประเทศนำแล้วปีหนึ่งแม่นบ่ค่ะ หนูก็บ่ได้เฮ็ดงานในปีแรก ปีแรกมาปุ๊บก็ได้มาเรียน B1 บัดทีนี้ <laughs> เรียน B1 บ่แม่นง่ายๆเด้อค่ะ ยากเด้ ผู้บ่เก่งอีหลีนี่บ่ผ่านเด้อค่ะ หนูบ่ผ่าน <laughs> หนูบ่ผ่าน หนูยังสิต้องเรียนไปสอบอีกใหม่อยู่ค่ะ พันเนี่ยผ่านอยู่เนาะ ได้วีซ่า 5 ปี ถ้าสมมุติว่าผ่านอะ แต่ว่าหนูยังบ่ได้ผ่าน ได้แต่ B1 เอาว่างั้นได้ตั้งแต่ A1 A2 แต่ว่า B1 ยังบ่ได้ได้นะคะ บัดทีนี้ หนูก็มาอยู่ต่างประเทศปีหนึ่ง แต่ก็ต้องไปเรียนหนังสือพร้อมเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ผ่านดอก ไปเรียนหนังสือพร้อม บัดนี้เด็กน้อยอยู่ทางบ้านปีหนึ่งเนี่ย รอแม่อยู่ รอแม่สิไปฮับนะคะ ป๊าป๋าเพิ่นก็ส่งเงินให้กินซุเดือนซุเดือนเด้ กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่บ้านเนาะ กับส่งงวดรถให้พร้อมจังซี้นะค่ะ บัดนี้พอแต่ครบปีหนึ่งแล้ว ก็ไปเดินเรื่องเอาลูก บัดทีนี้ค่ะ หนูไปเดินเรื่องเอาลูก มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อค่ะ มันต้องใช้เอกสารหลายๆอย่างมาก เอกสารทางเยอรมัน แล้วก็เอกสารทางไทยเนาะค่ะ ต้องแปลภาษานะคะ ต้องให้บริษัทแปลภาษาให้ แล้วบัดนี้ก็ โหย ยากอยู่ แล้วก็ไปยื่นเฮ็ดวีซ่าอยู่สถานทูตเนาะ บ่แม่นเรื่องง่าย แต่ว่าพนักงานสถานทูตเขาบอกไว้ก่อนเด้อค่ะว่า คันถ้าสามีเธอเงินเดือนบ่หลาย บ่สามารถจะเอาเด็กน้อยไปอยู่นำได้ถึงสองคน เขาว่าจั่งซี้เนาะ โอ้ย เพิ่นก็ถามประวัติสามีว่า รู้จักเขาอยู่ไส รู้จักกันมาโดนปานใดแล้ว อิหยังจั่งซี้ค่ะ ที่สิมาเดินเรื่องเอาลูกไปอยู่นำเนี่ย มันบ่ได้ยาก มันบ่ได้ง่ายเนาะค่ะ นี่ล่ะเป็นหยังถึงว่านั่น แฟนฝรั่งของผู้หญิงไทยหลายๆคนเป็นหยังคือบ่อยากเอาลูกไทยมาอยู่นำนะคะ มันมีเอกสารหลายอย่างซี้นะค่ะ เนาะ บางคนเขาก็บ่อยากสิมาวุ่นวาย หรือว่าบ่อยากเสียเวลาสิมาเดินเอกสารอิหยังเพื่อสิเอาลูกผู้หญิงไทยมาอยู่นำซี้ค่ะ ถึงมาอยู่แล้วก็บ่แม่นว่าสิบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ค่ากินค่าอยาก ค่าเสื้อผงเสื้อผ้ารองเท้า เสื้อกันหนาว อิหยังอีกเยอะแยะแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าการเรียนน่ะมันบ่ได้เสียดอกค่ะ ค่าเทอมค่าหยังมันบ่ได้เสียคือประเทศไทยเนาะ นี่ล่ะค่ะ บัดทีนี้ พอแต่ว่ามาฮอดสถานทูตเนาะ แปลเอกสารทุกอย่างแล้ว ที่สิเอาน้องหม่อนน้องฟางมาอยู่นำเนาะ ส้มโอมาอยู่ได้ปีหนึ่งเด้ ปีแรก แล้วมื้อนี้ปีที่สองสิมาเอาลูกมาอยู่นำ เดินเอกสารเนาะค่ะ เดินเองเบิด ไอ้แฟรงค์ว่าอยู่เยอรมันแม่นบ่ ให้หนูก็มาฮับลูกจั่งซี้นะค่ะ ก็เดินเรื่องเนาะ เพิ่นก็สิเอาหยังเนาะวะ จำบ่ได้ มันหลายปีเนาะ มันเป็น 10 ปีแล้วติว่า เป็นประมาณ 9 ปีกว่าเนาะค่ะ ที่ผ่านมา มันก็โดนแล้วเนาะ มันก็โดนเติบแล้ว วันนี้ทางสถานทูตเพิ่นก็จะต้องการตั๋วเครื่องบินเนาะ แล้วเพิ่นก็หยังอีกอะ ใบทะเบียนสมรสเนาะค่ะ ว่าได้แต่งงานกับฝรั่งอีหลีแล้วจั่งซี้นะค่ะ มันก็สอบวีซ่าก็โดนเติบอยู่ เพิ่นก็ถามนะว่า รู้จักกับฝรั่งน่ะมาโดนปานใดแล้วเนาะ แล้วบัดนี้รู้จักข้อมูลของฝรั่งส่ำใดจั่งซี้นะค่ะ ถ้าสมมุติว่า <laughs> เจ้าบ่รู้จักข้อมูลของฝรั่ง เจ้าบ่สามารถสิไปอยู่ต่างประเทศได้ หรือว่าสิบ่สามารถสิไปเอาลูกไปอยู่ต่างประเทศนำได้ค่ะ เพราะว่าแต่ข้อมูลของผัวเธอ เธอยังบ่รู้จักจั่งซี้ค่ะ สถานทูตเพิ่นสิสอบเนาะ เฮาก็ต้องรู้จักข้อมูลของสามีเฮาให้มันครบ เวลาเขาถาม เวลาเขาสอบมาจั่งซี้ค่ะ มันก็จั่งค่อยสิบ่ได้วุ่นวายเนาะ แต่ว่าอันพนักงานทางสถานทูตเขาก็บอกไว้ล่วงหน้าเลยเด้ว่า คันถ้าเงินเดือนผัวน่ะบ่หลาย บ่สามารถสิเอาลูกไปอยู่นำได้ถึงสองคนเด้อ บ่ต้องเฮ็ดเรื่อง มันจั่งค่อยสิบ่เสียเวลา เขาว่าจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้ส้มโอก็เลยบอกว่า สามีหนูเงินเดือนเท่าเนี้ย สิสามารถเอามาได้บ่ ถึงกับตาค้างอะค่ะ เขาก็เลยบ่ปาก เขาก็เลยเฮ็ดเอกสารให้เนาะ มันก็แสดงว่ามันหลายเกินที่รัฐบาลเยอรมันเขากำหนดไว้อะเนาะค่ะ มันก็ผ่านแม่นบ่ มันก็ง่ายอยู่เด้ สำหรับหนูเดินเรื่องเอาเด็กน้อยสองคนมาอยู่ต่างประเทศนำเนาะค่ะ เพราะว่าป้าป๋าเพิ่นก็อยากได้เอาเด็กน้อยมาอยู่นำซี้นะคะ แล้วอยากมีแบบครอบครัวอบอุ่น แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันจั่งซี้นะค่ะ เนาะ แล้วก็เอาลูกมาอยู่นำปีแรก สั่วสิปรับตรงปรับโตได้ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะสำหรับเด็กน้อยเนาะ แต่ว่าส้มโอเอาลูกมาอยู่นำตั้งแต่น้อยๆค่ะ มันเลยง่าย ถ้าสมมุติว่าเอามาตอนอายุ 10 กว่าปีจั่งซี้ค่ะ มันสิลำบาก ยาก ยากสำหรับเด็กน้อยเนาะ มันสิพ้อหมู่ใหม่ สถานที่ใหม่ ปรับอากาศ ปรับสภาพแวดล้อมใหม่ค่ะ เด็กน้อยสิกดดัน แล้วก็สิกลายเป็นซึมเศร้าได้เนาะ ถ้าสมมุติว่าเอาลูกมาตอนอายุ 10 กว่าปีจั่งซี้ค่ะ มันสิยาก แต่ว่าส้มโอนี่เอาลูกมาตั้งแต่น้อยๆเลยเนาะ มันก็ง่ายสำหรับเขาแม่นบ่ค่ะ น้องฟางเอามาตอนอายุ 4 ขวบเนาะ 4 ขวบกว่า น้องหม่อนประมาณ 8 ขวบกว่าเนาะ ก็ยังน้อยอยู่แม่นบ่ค่ะ นั่นแหละ ก็เอามาแต่น้อยๆ แต่ส่ำพุ้นล่ะค่ะ นางก็ อู้ สั่วสิผ่านจุดนั้นมาได้ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ สำหรับเด็กน้อยไทยมาอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ ไหนจะมาพ้อหมู่ใหม่ มาปรับ มันหยังก็คือมันหยัง มาปรับสภาพอากาศใหม่เนาะ แล้วก็สถานที่ใหม่ ครูใหม่ ห้องใหม่ แล้วก็อากาศนี่หนาวมากเนาะ สั่วสิผ่านจุดนั้นมาได้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายสำหรับเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ อีหลี แต่ว่าถ้าเอามาแล้วนะมันก็ดี ถ้าได้เอาเด็กน้อยมาอยู่นำตั้งแต่น้อยๆนะคะ มันก็ดีเด้ ดี เป็นผลดี เป็นผลดีสำหรับเด็กน้อยเนาะค่ะ ลูกสาวหนูเอามาอยู่นำ สั่วสิผ่านนั่น สั่วสิเรียนหนังสือได้ ทำความเข้าใจกันกับหมู่ได้ สั่วสิฝึกภาษา สั่วสิเข้ากับหมู่กับครู กับหมู่ในห้องกับครูได้เนาะค่ะ บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ นางก็ไปเข้า มาเยอรมันปีแรกนางก็ไปเข้าโรงเรียนเนี่ย ฝึกภาษาอยู่ประมาณปีกว่าเนาะ น้องหม่อน น้องฟางก็เข้าคินเดอร์การ์เทนอยู่ บ่ทันได้เข้าโรงเรียน ยังน้อยอยู่เนาะ เทิงหนาว โอ้ย บัดทีนี้ น้องหม่อนนี่คือแบบกดดันมากอะค่ะ ต้องฝึกภาษานี่ต้องแบบ ให้มันทันหมู่อะค่ะ ถ้าภาษาบ่ได้เลยนี่ก็คือแบบเรียนบ่ทันหมู่ บ่สามารถสิมาเข้าโรงเรียนปกติได้คือกับเด็กน้อยคนอื่นเนาะค่ะ เพราะว่าโรงเรียนฝึกภาษานี่ก็คือเด็กน้อยมาแต่ต่างประเทศใหม่ๆ จั่งซี้ค่ะ ยังบ่ทันได้เว้าภาษาเป็นจั่งซี้ มันสิมีโรงเรียนฝึกภาษาของประเทศเขาอยู่ ยังบ่ทันได้สิเอาเด็กน้อยไปเข้ารวมกับเด็กน้อยที่เว้าภาษาเป็นแล้วนะคะ เขาสิแยกเด้ นั่นแหละ น้องม่อนก็เรียนอยู่โรงเรียนฝึกภาษาอยู่ประมาณปีกว่าเนาะ ส่วนสิได้เข้ามาโรงเรียนปกติอันของเยอรมันได้กับห้องเด็กน้อยคนอื่นจั่งซี้ค่ะ นางก็ฝึก ฝึก <laughs> ฝึก พอแต่เว้าเก่งแล้ว เข้าใจภาษา อ่านออกเขียนได้ ไปโรงเรียนนำหมู่เฮ็ดได้คล่องแล้วแม่นบ่ค่ะ ทางโรงเรียนเพิ่นก็เขียนจดหมายบอกว่าน้องม่อนเนี่ยสามารถเข้าโรงเรียนปกติได้แล้ว เพราะว่านางได้ทุกอย่างแล้วจั่งซี้นะคะ ประมาณปีกว่าเนาะ บัดนี้นางก็ได้มาเข้าโรงเรียนแหละ โรงเรียนปกติเนาะ บัดทีนี้ก็ต้องมาแข่งขันกับหมู่ในโรงเรียนอีก บัดทีนี้บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อค่ะ เนาะ ส่วนนางสิมายืนในถึงจุดนี้อะ ที่นางมีงานเฮ็ดแบบสูงๆ อยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ นางผ่านมานี่บ่แม่นว่าเรื่องง่ายๆ เนาะ เทิงเรียนด้วยน้ำตา เทิงอ่าน <laughs> เทิงอีหยังต่ออีหยังมากมาย มันยากเนาะ สำหรับเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะ แต่ว่านางมีความพยายามสูง แล้วก็พยายามดึงตัวเจ้าของขึ้นมาให้มันเทียบเทียมกับเด็กน้อยคนอื่นได้จั่งซี้นะคะ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ บัดนี้นางก็ไปเข้าโรงเรียนปกติเนาะค่ะ บัดทีนี้โรงเรียนเยอรมันเนี่ย เด็กน้อยเยอรมันน่ะค่ะ เพราะว่าหยัง เขาบ่ได้สอบเป็นเทอมคือโรงเรียนไทยเด้ เนาะ เขาบ่ได้สอบปีหนึ่งสอบสองเที่ยคือไทยเด้ค่ะ เด็กน้อยเยอรมันนี่เขาสอบแทบทุกอาทิตย์เนาะ เนาะค่ะ แล้วแต่ครูสิสั่งว่าอีก 2 มื้อสอบเด้อ สอบวิชานั้นวิชานี้ ก็พอให้เด็กน้อยเตรียมจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เขาบ่มีเกรด 4 เกรด 3 จั่งซี้เด้อค่ะ เขามีเกรด 1 เกรด 2 จั่งค่ะ จั่งซี้ค่ะ 1 2 3 นี่ถือว่าดี ในเกณฑ์ดี ถ้า 4 5 6 นี่คือตกเด้อค่ะ ตก <laughs> แต่ว่าน้องม่อนนี่มันนั่น มันเก็บคะแนนได้เกือบดีอะค่ะ เนาะ ตั้งแต่เรียนอันปีแรก เข้าโรงเรียนปกติปีแรกจนว่าฮอด ป.9 เนาะ ก็คือจบโรงเรียนธรรมดา เพราะว่านางก็บ่ได้เป็นเด็กด้อยแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็บ่ได้เป็นเด็กเยอรมันโดยตรงซะค่ะ เพิ่นก็เข้าโรงเรียนปกติแม่นบ่ บ่ได้เข้าโรงเรียนอันดับ 1 อันดับ 2 คือเด็กน้อยเก่งๆ เด้ ตอนแรกเนาะค่ะ บัดทีนี้นางก็มาเข้าโรงเรียนปกติ ปกติคือโรงเรียนธรรมดานะคะ บ่ได้อยู่อันดับ 1 อันดับ 2 โรงเรียนเยอรมันนี่ เขาสิ เขาสิมีตามขั้นเด้ บ่แม่นว่าเด็กน้อยเก่งกับเด็กน้อยบ่เก่งสิมารวมกันเด้อค่ะ บ่แม่นเด้ เด็กน้อยเยอรมันเก่งก็สิได้อยู่ห้องเก่งสุดแม่นบ่ ถ้าว่าเก่งสุดๆเลยจั่งซี้ สิได้อยู่ห้องหนึ่ง ห้องหนึ่ง ห้องเก่งไปเลย เด็กน้อยเก่งปานกลางก็สิได้อยู่ห้องที่สอง แบบเก่งระดับสองเนาะ เด็กน้อยเรียนปกติบ่เก่งบ่หยังเลยก็สิได้อยู่โรงเรียนธรรมดาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องม่อนมาตอนแรกๆ เรียนเข้าโรงเรียนปีแรก น้องม่อนอยู่โรงเรียนธรรมดาเนาะ จนมาฮอด ป.9 นางสามารถสอบเข้าได้ <laughs> นางสามารถสอบเข้าโรงเรียนอันดับสองได้อะ เอา คิดเบิ่งโลดแม่นบ่ค่ะ อันดับหนึ่งก็กิมนาซิยุมแม่นบ่ อันดับสองก็เรียลชูเลแม่นบ่ค่ะ หั่นแหละ น้องม่อนสามารถเข้าโรงเรียนอันดับสองได้ นางเอาเกรดที่นางสอบทุกปี ทุกครั้งที่ครูให้สอบนะคะ แล้วก็สิเอามารวมกันแม่นบ่ เพิ่นก็สิเอาเกรดเฉลี่ยทุกครั้งที่สอบ สอบสะสมไว้ สะสมไว้จั่งซี้ค่ะ บัดนี้พอได้จบโรงเรียนนี้แล้วแม่นบ่ เพิ่นก็เอามาเบิ่งว่าเกรดนี้มันสามารถสิเข้าโรงเรียนใหญ่ได้บ่จั่งซี้นะค่ะ บัดนี้ <laughs> โรงเรียนใหญ่ โรงเรียนใหญ่คือโรงเรียนอันดับสองนะคะ โรงเรียนอันดับสองนี่คือ เขาเอา 2.6 เนาะ เกรดเฉลี่ยนี่ 2.6 เขาเอาเนาะค่ะ แต่ว่าอีน้องหม่อนน่ะมันได้ 2.4 มันผ่านบัดทีนี้ค่ะ <laughs> ทั้งพวกหนูก็พากันดีใจ ป้าป๋าเพิ่นก็ดีใจ แม่ย่าพ่อปู่ก็ดีใจเบิดเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยไทยนะค่ะ บ่คิดว่าเพิ่นสิมาสามารถสิดึงตัวเจ้าของให้มาเข้าโรงเรียนอันดับสองในเยอรมันได้จั่งซี้นะค่ะ นั่นแหละ บัดทีนี้นางก็ได้ไปเข้าโรงเรียนอันดับสองเนาะ อันดับสองนี่ถ้าจบมันแล้วก็คือได้เฮ็ดงานดีอะค่ะ ถ้าโรงเรียนนั่น โรงเรียนธรรมดาแม่นบ่ จบโรงเรียนธรรมดา บ่สามารถมีเกรดดีๆ แล้วเอาไปยื่นเข้าโรงเรียนที่สองได้นี่ ก็คือเฮ็ดงานธรรมดา เฮ็ดงานธรรมดาคือหยัง คือดีกว่า <laughs> เฮ็ดงานอันทำความสะอาดเนาะ ดีกว่าหน่อยนึงจั่งซี้นะ เช่น เป็นพนักงานผู้ช่วยแพทย์ในคลินิกอีหยังจั่งซี้ค่ะ นี่ อันนี้คือโรงเรียนธรรมดาที่เขาจบมาเนาะ แต่ถ้าโรงเรียนนั่น Realschule แม่นบ่ ก็สามารถเฮ็ดงานธนาคารได้ ทำงานในออฟฟิศได้ แล้วก็เป็นตำรวจได้ แล้วก็เป็นอีหยังได้อีกอะ เฮ็ดงานให้อันประเทศเขาได้อีหยังจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าน้องหม่อนน่ะมันอยู่ในเกณฑ์นี้เด้ นี่แหละ อยู่ในเกณฑ์นี้แหละ เพราะว่ามันเรียนได้แม่นบ่ มันเรียนได้ มันก็สามารถเข้าโรงเรียนตรงนี้ได้ อันเนี้ย ถ้าเรียน สมมุติว่าเรียนจบโรงเรียนนี้ก็สามารถมีงานดีๆรองรับจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่ากิมนาซิยุมนะบ่ต้องเว้าถึง <laughs> ระดับหมอเนาะ อันนี้บ่ถึงปานนั้นแม่นบ่ น้องหม่อนมันก็จะได้อยู่ประมาณอันดับสองจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็เป็นครู เป็นครูได้จั่งซี้นะค่ะ แล้วก็เป็นพยาบาลได้ เป็นตำรวจได้ เป็นพนักงานธนาคารได้ เฮ็ดงานอันเกี่ยวกับอันวีซ่าอีหยังจั่งซี้ได้จั่งซี้นะ ถ้าจบโรงเรียนอันดับสองเด้ บัดนี้ ถ้าเกรดจบแล้ว ถ้าเกรดดีก็สามารถต่อมหาลัยได้เนาะ แต่ว่าน้องหม่อนมันบ่เรียนต่อ มันว่ามันปวดหัว ส่ำนี้น้องหม่อนก็พอแล้วว่าซั่น แต่ว่าส้มโอก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าส่วนนางสิผ่านจุดนี้มาได้มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะ เนาะ เด็กน้อยต่างประเทศ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ต่างผู้ต่างคน มีหลายรูปแบบ ทั้งหมู่ในห้องบูลลี่ว่านางเป็นคนไทย ตาจังซี้ นางก็เว้าสู่ฟังเนาะ แม่ แม่ หมู่ในห้องอะ เขาว่าน้องหม่อนเป็นคนจีน แล้วตาแบบนี้ ว่าซั่น มาเว้าสู่ป๊าป๋าเพิ่นฟัง ป๊าป๋าเพิ่นก็ว่า โอ้ย อย่าไปสนใจ มันมีทุกรูปแบบ ว่าซั่น ป๊าป๋าเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ เนี่ย มาที่นี่ ตอนนี้นางก็เรียนจบแล้วเด้อค่ะ ลูกสาวคนใหญ่เรียนจบแล้ว แล้วนางก็ได้มีงานดีๆ เฮ็ด นั่งเฮ็ดงานในออฟฟิศจั่งซี้นะค่ะ นั่งรับโทรศัพท์กับลูกค้ารายใหญ่อิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเงินเดือนนี่ถึงกับว่าค่อนข้างดี แต่อันน่ะฝึกงานซื่อ เป็นนักเรียนฝึกงานซื่อ นางก็ได้เงินเกือบ 1,000 ยูโรแม่นบ่ค่ะ แต่ถ้าบรรจุภายใน 3 ปี นางก็สิได้ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บางครั้งเผลอๆ อาจจะได้ถึง 5,000 เลยเนาะค่ะ เพราะว่าก็แล้วแต่โรงเรียนที่ว่าเธอจบอิหยังมาจั่งซี้เด้อค่ะ บ่แม่นว่าเธอจบโรงเรียนธรรมดาสิเข้าเฮ็ดงานได้เบิดทุกอย่าง มันบ่แม่นเด้อค่ะ คนละแบบเนาะ เดี๋ยวส้มโอสิมาเว้าสู่ฟังอีก <laughs> มันยาวแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังอีกรอบใหม่เนาะค่ะ ฝากกดติดตามส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันแหน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ